แล้วมาเด็ก
เก่าแล้วไม่ได้มาจ้ะ
เชิญเที่ยวเชียงใหม่นะคะ
ต้องมีที่กินข้าว
ถนนคนเดินวัวลายค่ะ
ลาบอีสานอร่อยค่ะอีกอ่ะ
ลาบอีสานอร่อยมากเลยนะคะ
เนี่ย
ร้านนี้ค่ะ แนะนำค่ะ
ร้านไหน
ร้านอะไรอ่ะชื่อร้านอะไรนี่ไง
นี่ค่ะ
ลาบหมูลาบไก่อร่อย โอมต้องปะละ
ไม่จะถ่ายอาหารนะ
นี่ค่ะแล้ว อันนี้แกงเผ็ดค่ะ อันนี้ลาบอีสาน
เราใส่เอา
น้ำเงี้ยวค่ะ
อันนี้น้ำเงี้ยวนะคะ ขายแม่ค้าตัว
ถ่ายนะคะ <laughs> ถ่ายราคาด้วย น้ำเงี้ยวนะคะที่อยู่ถนน วัวลายค่ะ ขายวันเท่าวันเสาร์นะคะ
จะมีวัน เสาร์
มีทุกวันเสาร์ค่ะ
มีทุกวันเสาร์เนาะ
มีทุกวันเสาร์จ้ะ
แล้วมีอะไรบ้างคะ
ก็มีลาบอีสานมีแกงเขียวหวานค่ะแล้วก็มี
แล้วก็มีขนมจีนเนาะ
ขนมจีนค่ะ มีขนมจีนด้วยค่ะค่ะ
มีขนมจีนด้วยนะคะ
แล้วก็มียำ
นี่นะคะ
มีลาบอีสานค่ะ
นี่ก็มีลาบอีสานนะคะของแท้นะคะแล้วก็จะมีแกงเขียวหวาน ขนมจีนนะคะ นี่นะคะก็จะมีร้านขนมร้านลูกชิ้นยำลูกชิ้น ลูกชิ้นสมุนไพร นี่นะคะ นี่ค่ะก็จะมีเฟรนช์ฟรายขายนะคะ
อยู่มันกระดูกไหม
ต้องเอา
ไม่เอาอ่ะ
เอามาเตอะปะเตอะ
แต่มันยืดแล้วนะ มันยืดแล้วมันกระดูก
เดี๋ยวจะใส่ผักก่อน
จ้ะ
นี่นะคะเขาเรียกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวทางเหนือนะคะ ใช้หมูก็ใช้เลือดไก่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เครื่องปรุงเครื่องมันจะเป็นเครื่องน้ำเงี้ยว นะ แล้วก็มีลูกประคบ นี่นะคะของผัก สวยงามมากอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น ที่รองจานใช่ไหมคะ มีทั้งหมดมี5 ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นอะไรเป็นกิฟ เป็นไอ้เข็มกัด นะคะน่ารักน่ารัก นี่นะคะก็จะมีกางเกงผ้ามัดย้อม ค่ะ ไม่ต้อง ตอนอ้อยหมุน
ลูกซ้ายมันปะ ไม่ใช่ด้วยกัน สีม่วงละหนึ่ง ไอ้ปิ้งนี่ไม้เท่าไหร่
นี่นะคะเกงมัดย้อมนะคะขาสั้นค่ะใส่สบายนะคะ ที่ท่านไหนท่านจะมานะคะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะอย่าลืมแวะ เที่ยวถนนคนเดินนะคะวัวลายวันเสาร์นะคะจะมีทุกเสาร์นะคะเส้นวัวลายนะคะ
สวยอ่ะนี่อะไรเนี่ย รู้สึกนี้มันดูอันนี้ของ
ฝากคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Tim 99 Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ